สบายดียาย
สบายดีลูก
เนาะ อันนี้ก็ผู้เป็นย่าของน้องตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
เอ้ายาย เจ้าคิดว่าเจ้าอยากไวตามิลบ่
เออลูก
โอ้เอาปรุงลงก่อน
อยากตัวนี้แหละอยากตัวนี้แหละ
ไวตามิลกับแลคตาซอยแพ็คหนึ่ง
ชิมไม่แห้ง
เป็นจังไดแล้วดำไห้ดำนาแหละไป
แล้วลูกเอ้ยฉันแล้วเมื่อเช้านี่
อืม
ก็ไม่ได้แล้วแล้วก็ยาแล้วมันเมื่อยแห้งเลยลูกเอ้ย
อืม
ลูกไผ่ก็เป็นมึนเป็นมึนตีนมึนกระโต
ย่าแล้วยังแต่ตะกร้าว่าซั่นซะ ยังจักให้ซะปะว่านะ
ตะกะมันค่อยแล้วแล้วยังตะกะลูกเพื่อนตอนนั้น
โอ้ก็คือย่าแหละเนาะ
ยาแล้วลูกเอ้ยเมื่อยแล้ว
เมื่อยแหละ อืม
เดือนหนึ่งดำนานี่
โอ้ หมู่รถแล้วบ่แล้วเนาะ
หมูรถแล้วเขาตั้งต้นหมดยังแต่แม่ผู้เดียวยังดำงอมงอม
อืม ถ้าว่าเฮาดำซ่านี่ข้าวสิบ่งามเด้เนาะ
ก็บ่แล้วบ่มีหัด
หมู่โดนออกบ่แล้วตัวเองมันบ่ทันผ้าทันผลนะเขาเจ้าเว้าเนาะพี่น้องเลย
เออมันบ่มีผลมันบ่มีผู้ชายกันมีผู้ชายมันก็งามเขา
แต่มันก็บ่ค่อยงาม ปีละจักกระสอบแสดงว่าปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบ่
ผู้ชายมันก็ได้ บ่มีลูกเอ้ยบ่ได้ใช้เลย
บ่มีเงินซื้อปุ๋ย
บ่มีเงินซื้อปุ๋ย
อืม บ่มีจักเบียดจักบ่ จักกีบเลย
บ่มีจะเก็บ
โอ
ปี้กายนี่ลูกเฮ็ดฐานเนี่ยว่าชื่อ อันนี้
ปุ๋ยก็แพงเด้เนาะ
แพงแล้ว จะ ชอบเรื่องลายไปได้เลย
900 5,100 1,200แล้วแต่สูตร
<laughs>
<laughs>
มันก็ตายหิวเลยลูกเอ้ยปีนี้ให้ที่ได้ข้าว5 ชอบ
อืม
ปีกายนี่10 ชอบ
ใส่ปุ๋ยได้10ซอบ
โดยลูก
ถ้าบ่ใส่ก็ได้5ซอบ
โดย
อ้าโอ้ยเนาะพี่น้อง บ่ได้หลายเลย
บ่ให้ว่าหิว
อืม
บ่ให้ว่าลูกหลานไปหาขอเขาแม่ให้ลูกเอ้ย
อืม
อีดูต้นลานน่ะลูกน่ะ นี่พอมันเชียกับพอมันเชียไปหาคนมัน
โอ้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 
ขุดมันมา พาลูกหนึ่ง
อืม
กิน มันก็แกงลูกไม้อะไร แกงลูกไม้เอามา จะกินกับมัน ไปหมดจุดนี้ไปน้ำพอ
ก่อนนะ
แต่ก่อนพุ่นบ่ให้ว่าแม่ให้
อืม
คนทุบเต้าว่านนี่ก็น้ำตาออก
ไผถูก
ฮะ ชุมลูกชุมหลานนี่แหละทุบ
เพิ่นบ่อยากเห็นสภาพบ่
ไปอย่างเช่น
อ๋อ
แม่ดึงแขนฝาจอมทั้งเต้นเอาขึ้นแต่ก็
ช่วงเพิ่นล้มบ่
นั่นแหละแม่ไปอยากเห็น ไอ้น้องชายเพิ่นก็ว่าทุบเชื่อแม่เอ้ย เพื่อนอันนี้ก็เขาไม่จะขึ้นเบิ่งมีแต่ ชิไม้ชิมือมันเฮ็ดนี่โว้ย ขึ้นแล้วน้ำตาหย่อยเป็นผึบผึบ
บ่อยากเห็นเนาะ
บ่อยากเห็นลูกเอ้ย
เฮือนเพิ่นนี่ก็เพิ่นฝีมือเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ
ชี้มือเพิ่นเฮ็ดเองเช้านี่ก็แบกกับน้องไปหาปาดแบกกับน้อง
เออ
ความทุกข์ทรมานหัน อามาแล้วก็ ตัดแล้วก็ปลุก
โอ้
เราเฮ็ดเองนะ
แสดงว่าแต่หึงแล้วบ่เฮือนหลังนี้นะ หรือว่าบ่ทันหึงปานใด
บ่ทันเฮิงหรอกปีชื่น ปีหนึ่งหัน
ฮอดแล้วบ่5 ปี
บ่ฮอดแล้วลูกเอ้ย มองชาม4 ปี 5 ปีนี่ล่ะ
3 หา 4 ปี
เออ
อ๋อ
เลย แม่เอ้ยชายเลยเด้อเอา ทานออกเจ้าเก็บเชือกกระสอบเด้อ เก็บ บักกะอันนั้นไอ้เลือดใต้ขึ้น
หลังจากเพิ่นเฮ็ดเฮือนหลังนี้แล้วนะเพิ่นก็
เสียไป
บ่ได้ทันอยู่เฮิงบ่ได้เสีย
เอ
โอ้เพิ่นจะได้เฮือนหลังนี้เนาะอยู่เฮือนบ่ได้เฮิงก็เสียแหละ
อ เออ
เออ
เบิ่งผ้าก็ยังบ่ได้ เอาผ้าห่มกลางผ้าลูกนอน
อืม
เมียหันกะ มาใต้นี่
แสดงว่าเสียสองคนแล้วนะนี่เนาะ
โดย
โอ้
มีแต่แม่ได้อุ้ม ลูกไผ่ตายกับแม่นี่แหละโจมไว้นี่
เพิ่นก็อายุสั้นอะไรเนาะ
โดย อายุฉันแล้วเขาเต้าหันลูกเอ้ย
อืม อันตรายได้ถ้าบ่รักษาสุขภาพเนาะ
โดย
บางคนเพิ่นบ่ได้ปิดปาก
ไม่ได้ปิด
เพิ่นลงในเตานะควันกุ้มๆขนาดคนปิดปากแท้ๆก็ยังเข้าไปในดังเวลาอัน
ขี้เถ้า ยังเข้าดังเบิ่งเฮาไอ้อะเฮา ข้าขี้เธอชะทุ อย่าให้บาป เฮาข้าขี้เธอออกมีแต่ ฐานไพ่มีแต่ด้ำไพ่
ปอดสิยังบ่เนาะพี่น้อง
ปอดมันก็ได้ยังเลยลูกเอ้ย
เพราะว่าจักผุ่นจักหยังเข้าไปอันตรายแท้ๆได้พี่น้อง
อันตราย
บางคนเพิ่นก็ยังบ่ทันใส่ใจเรื่องสุขภาพปานใด
โดย
เพิ่นยังปล่อยปละละเลยอยู่
โดย เบิ่งลูกอันนั้นก็ไปอัน เขาไปเอาออกเต้าทานน้ำโมล่ะ ยังแต่เมียอยู่ในเฮือน อันนั้น
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะเพิ่นส่วนหลายก็ อาชีพ เสริมเพิ่นนอกจากเฮ็ดนานะพี่น้อง
โดย
ก็มีแต่เฮ็ดเตานี่แหละ
โดย
ส่วนหลายแถวนี้ก็คนพื้นเตาหลายแล้วก็คนถ่าน
โดย
ผู้แหละไปขายอยู่ทางแบ่ง
โดย
สนุนชัย ช่วงนั้นที่ประพรมีภารกิจอยู่บ้านสนุนชัยนะเห็นแก่ถ่านกันเป็นรถอีแตนอีแตนนะพี่น้อง
โดย
ก็มาจากที่นี่แหละมาจากป่าแถวนี้
เบิ่งอันนี้ก็หมดใหม่เห็นบ่จะมีจะเบิ่งมีใหม่ใหญ่บ่นะ เดินนี่
บ่ค่อยมีแต่เป็นกลางโคก กลางโคกแบบนี้นะบ่าวพรคิดฮอดสมัยแต่ก่อนยายเอ่ย
โดย
สมัยที่ยังน้อยป่าบ้านบ่าวพรก็เป็นแบบนี้แหละ
โดย
แต่เดี๋ยวนี้แหละมีบริษัทไร่อ้อยบริษัทไม้ยูคาเข้าไปเช่าก็เลยเบิดเขาดุด
โดย
บุกเบิก
นี่ก็ปลูกอ้อย
บัดนี้เห็ดฮอนก็บ่มีฮอดสิกิน
บ่ได้ แม่ปลูกอ้อยนี่มีแต่ลำบากใหญ่ชำนี้ชำนี้ ชวนอ้อยแล้วนี่บ่อนละปลูกเฮือนนี่
ตะกี้หะบ่
เออ ข้าว
แล้วก็พวกเขียดพวกกบก็บ่หลายสมัยแต่ก่อนป๊าดโตเนาะพี่น้องคิดฮอดบรรยากาศเด้
บ่ได้ลูกเอ้ย
เพราะว่าบ้านบ่าวพรน่ะก็ลักษณะเป็นแบบซี้แหละ อยู่ในกลางโคก แต่พวกยามฝนตกแล้วพวกกบพวกอึ่งมันจะอยู่ในป่า ลงไปไข่
อึ่งก็บ่มีนะ อึ่งก็บ่มีเดี๋ยวนี้
แถวนี้หาได้
เออ บ่มีฮอดอึ่ง
แสดงคนเยื้องไปกินเบิดแล้ว
ย่าน
แต่ว่าป่าไม้นี่ยังคงคือแถวบ้านบ่าวพรอยู่นะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพรเท่าไหร่ละ ช่วงนั้นรู้สึกว่าบ่าวพรอายุ 11 12 13 นี่นะ ประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมา
โดย
แม่นแหละ ประมาณ 18 19 17 18 ปีที่ผ่านมา
โดย
แต่ว่าบรรยากาศตอนบรรยากาศก็หายไปเบิดนะพี่น้อง
โดย
บัดนี้พอบ่าวพรขี่รถมาแถวนี้ แรกๆก็คือขี่รถมาตามหาคน
โดย
มาตามหาคนอยู่บ้านลำเบียดนะพี่น้อง สัก
โดย
ประมาณ 3 ปี 4 ปีก่อนขึ้นหลังนะ
โดย
บ่าวพรมาจากเมืองชน ลัดกงมั่งมา
โดย
แล้วก็อึ้งได้เห็นอันป่าไม้แบบ ป๊า ยังเป็นกลางโคก เป็นป่าไม้แบบไม้จิก ไม้กุงหลาย ไม้ซาด ถือว่าอึ้งเลยบัดนี้ และช่วงนั้นบ่าวพรตามหาก็เห็นได้ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นไปอยู่อเมริกาหลายปี 40 ปี ก็เห็นจบเจือพี่น้องเพิ่นทางบ้าน บ้านลำเบียดนะพี่น้อง บ้านลำเบียดก็จากนี่ไปก็บ่ได้ไกล ประมาณ 7-8 กิโลหนึ่งจากจุดสุมไป
บ่ได้ไกลนี่ ความเช่นน่ะก็ขึ้นบ้านลำเบียด
บ้านลำเบียดนะ แล้วบ่าวพรคิดว่า โอ้ สิได้มาอีกบ่ บัดนี้สุดท้ายก็ได้กลับมาอีกครั้งภายในปี 2025
โดย
โอ้ แสดงว่าโลกกลมเนาะพี่น้อง เวียนมาคือเก่า บัดนี้เคยเที่ยวไปเที่ยวมาก็ถือว่าบ่ไกลปานใดพี่น้อง เพราะพอเที่ยวอยู่ได้
เออ
ก็ประมาณ 100 หลัก ถ้าเป็นทางขี้ลายลัดป่าลัดดง บัดถ้าเป็นทางหลักก็ 150
โดย
ก็ได้มาอีกครั้งเนาะ แต่ก่อนเขียดบ้านข่อยก็หลายยาย
เออ อันนี้
เวลาฝนตกใหม่นี่ ออกนานี่บ่จักเขียดจังเต้นหลายเด้
ก็เต็ม
แต่ว่าเจ้าเห็นบ่ยาย แบบมันเข้ากอไผ่นะ แบบมีหนอง หนองกับหนองป้านนะ สมัยแต่ก่อนนะ แล้วเวลาฝนตกใหม่จักเขียดไปจังแบบเต้นแซวๆนะ เข้าป่ากอไผ่ เจ้าเคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นนะลูกเอ้ย
บ่เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็น อันนี้บ่เคยเห็น
แสดงว่าบ้านยายยังบ่ทันมีเขียดเนาะ
ยัง
ถ้ามีกล้องช่วงนั้นน่ะถ่ายให้เบิ่ง คือแบบมันหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยแซวเต้นวุ่นๆคือเขียดน้อยนี่แหละ
โดย มันเต้นขึ้นวุ่นวุ่น
วุ่นๆเข้ากอไผ่นะ มันคล้ายๆคือเขียดอีหมู่เขียดอีเหลืองอะนะสีเหลือง
เขียดไอ้หมอเขียดไอ้เรื่องนั่นแหละ
ๆนั่นแหละนั่นแหละ ถึงเว้าไปบางท่านเพิ่นก็บ่เชื่อแต่ว่ามีอีหลี
ก็มีอะไร
มีอีหลี
ว่า
เต้นวุ่นๆได้ส่ำเขียด
คอยว่าบางบุคคลออกไปเช้าหน้านี่คิดเรื่องจนเรื่องหง นำเนาะ
แบบเต้นแซวๆแม่นบ่
เอ
เหลืองๆเนาะ
อ
นั่นแหละ ตัวใหญ่กว่าเขียดหมู่คือหรือว่าเขียดจะนาพี่น้องตัวใหญ่ประมาณส่ำ2นิ้วเกือบ3นิ้วนี่แหละ เขียดอันนั้นนะ
เขียดจะนามาเขียดจะนาไม่ไข่อันนั้น
อืม
ตัวใหญ่มา ช้ำแค่นี้ก็มี
อืม
กบนี่ช้ำนี่ช้ำนี่ บางหันไล่บ่แม่นเราค่อยเว้า
แต่ก่อนน่ะหลายคือกันบ่
อันนี้ ก็ไล่คือกัน
โอ้นั่นล่ะนั่นล่ะแต่ก่อนหลายคือกันเนาะ อึ่งก็หลายแต่ก่อน
วางกบ ยังหน่อยเป็นลูกหวกหัน พอมันจะเอานี่
อืม
จะเต็มกระตา อันนี้ไม่ได้กินกบไม่ได้กินเขียดนะ
อืม
ขี้เลียดลูกเอ้ย
หือ
ขี้เลียดนะ
ขี้เดียด บ่ได้กินแล้วบ่ช่วงนี้
หมอนะ
โอ้
ฉันเขียด น้ำเต้ากินเขียดประคำกิน
แต่ก่อนได้สักกินอยู่บ่
แต่ก่อนกิน
แต่ช่วงอึดอยากบ่แต่ช่วงอึดอยากปากหมองช่วงเลี้ยงลูกน้อยๆน่ะแม่นบ่
โดย โดย โดย
โอ้ แต่บัดนี้แบบอายุเราแก่ขึ้นแล้วเราก็กินข้าวก็บ่ค่อยหลายเนาะ แล้วเราก็แบบขี้เดียดไปเลย
โดย โดย
ช่วงนั้นเรายังหิวแห้งเด้เรามีลูกน้อยเนาะ
โดย
ช่วงกำลังสร้างครอบครัวใหม่ๆลูกหนึ่งลูกสองหิวแห้ง
ได้ลูกหนึ่งลูกช่องมาลูกเขาเชื่อว่าพื้นให้พัง
อืม อืมๆ
ตามข่าวก็ ลูกในแอว
อืม
ตักน้ำก็ลูก ในบ่าทางนี้หามน้ำทางนี้ลูก
เออ
ทุกทรมาน
สมัยก่อนเนาะ
ตามข่าวก็ตามนี่นะ เดี๋ยวนี้มันมีของ
ประมาณ30ปีขึ้นหลัง ตอนนี้เพิ่นประมาณ60เพิ่นสร้างครอบครัวก็ประมาณ18
โดย
บัดลูกใหญ่ก็สบายแน่เนาะ
ลูกใหญ่สบายดำหน้าก็กุ้ยลูก มีผู้เอา
อืม บ่ ยายสมัยก่อนน่ะแถวนี้เป็นป่าเบิดแล้วเนาะ
โอ้โหมีแต่ปลามาน้ำแทงในลูกนี่น้ำมันนี่นะ
แถวนี้ได้
โดย
สมัยก่อนนี่พากันย้านกันบ่ยาย ย้านแม่นบ่เวลาไปนอนนานี่บ่กล้านอนเด้เนาะ
ฮะ ยะ ก็บริยานทั้งหมดนะ
บ่ได้ย้านบ่
บ่
ຢ້ານວ່າພໍ້ຄົນຂີ້ຫຼົງຂີ້ລັກ ລັກຄວາຍລັກງົວສະໄໝກ່ອນນະມີຢູ່ເນາະ.
ມີ
ເອີ
ก็พอเขานี่เป็นทหารกองร้อน มีแต่ ลูกนอนอ้อมข้างเขายิงกันเขายิงกันใน บ้านนปชูบ้านเก่าฮะนะ บริการลูกนอนเมบอีกทีละ เชียงปืนเชียงลูกปืนจิวเจ้าจิวเจ้าจิวเจ้าลูกเอ้ย เขาขึ้นไป ชุดลังเขานาย ชุมพิการหันเขา ไม่ใช่น้ำสามมันอัน พยายามมาเจาะ
ເພິ່ນກຳລັງເດີນທາງມາ.
โดย
ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິເຂົ້າມາໄດ້ບໍ່.
จักแล้วลูกเอ้ย
อันนี้คือตัดบทไปแล้ว เพิ่นกำลังเว้าว่าช่วงนั้นน่ะ เพิ่นน่ะช่วงมีลูกน้อยเขากำลังยิงกันอยู่
เออ
น่าจะเป็นปฏิการเนาะ ภาษาลาวเอิ้น
เอ
คนที่นี่เอิ้นปฏิการกับพวก
อ อืม
กับ
พวกอิสระ
คนใน พื้นที่นี่แหละ แบบ ช่วงนั้นช่วงขัดแย้งกันช่วง 40 ปีขึ้นหลัง
เออ โอ้ย
มีการยิงกันปึ้งปังปังปังเนาะ
ปิงปังปิงปัง ลูกปืนจิวเจ้าจิวเจ้านำตารางทางหัว อากูพาลูกนอนเมบอยู่นะฮันละลูกเอ้ย
ปอลูกหัวลูกปืนนี่กายหัววิดวิดไป
เออ
เนาะน้องเนาะ
เออ
อันตรายได้ช่วงนั้นก็ได้
อันตรายบ่ให้ บ่ให้ว่า มันเป็นมาลำมาลอย
ก็ได้ยินทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เว้าอยู่ช่วงนั้นเนาะพี่น้องก็มีการยิงกันอยู่
อืม เออ
บางทีไปเจอกันแล้วก็ยิงกัน
เออเลย
ปัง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 แล้วปืนอาก้าอาเค
เออ อ่ะเออ
KR อาก้านั่นแหละปืนรุ่นเก่าๆนะพี่น้องแต่ปัจจุบันนี้ยังเห็นชุบเพิ่นถือกันอยู่ดอก
โดย โดย
เก่าๆดอกปืนตัวนั้นก็ได้เป็นปืนโบราณ
โดย โดย
ปืนของรัสเซียเขาว่ากันไปบ่ปืนอาก้าอาเคเด้
โดย
ท้ายไม้ท้ายพับ
อืม
ซึ่งบ่พรก็เห็นเพิ่นถือกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้ก็ยังมาลูก
เข้าขี้เมียงมาแล้วเนาะ
โดย
ปืนตัวนั้นก็ได้
มันเขาสร้างมันก็ขี้เมียงมันเลยลูกเอ้ย
มันเป็นเหล็กเก่าๆทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะอันน่ะ
อืม
อ้ายเกิ้ง
อืม
อ้ายเกิ้งที่เพิ่นลูกเพิ่นหายตัวไป แล้วเพิ่นขึ้นไปเอาปืนแล้วเพิ่นก็ซากกระแหลกๆเด้อ้ายเกิ้งอันผู้ได้เมีย12 ปีนะปืนนั่นน่ะแหละนะพี่น้องถ้าทุกคนเบิ่งก็น่าจะเห็น
เออ โดย
คลิปทางช่องบ่อแอน
โดย
เราไปนำหาลูกลูกรัสเซีย
โดย
เราก็เป็นกงหลอนคือกัน
โดย
น้ำสร้างนะเขากำลังมามื้อนี้ยาย
โดย
เขามาจากเมือง
สาธุเลยลูกเอ้ยสาธุ
โดย เขามาจากเมืองอาจสะพรผู้ไกลไกล
สา ธุ
200 กว่าลักมาฮอดพี
กว่า แล้ว
และเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นตอนนี้เพิ่นอยู่ในจุดสุมนี้
โดย
และเพิ่นน่ะจะเดินทางเข้ามาบ้านเจ้านี้
โดย
แต่บ่พรน่ะคิดง้อทางเข้านะบ่อนนี้
โดย
มีสองจุดที่ยุ่งยากอีหลี แม้กระทั่งรถโฟร์วีลก็ยังยากยังบืนตายไป
แม่น
อันนี้เป็นรถอีแตน เป็นรถอีแตนแบ บแต่ง โอ้ คิดง้ออยู่
คิดง้ออีหลีเลย
ถ้าแม่นคาຫັ້นก็พอแฮง เพื่อเพิ่นจะหารถคูโบต้าเขาเจ้าไปดึง รถคูโบต้าก็แถวนี้ก็จักว่าบ่ได้มีบ่จัก
บ่มีแล้ว
ถ้าสิมีก็มีจุดสุม พอแฮงสิแล่นไปหาอันคนมาดึง ถ้าเขาดึงนี่เขาได้เริ่มต้น 500,000 ขึ้นไป เพื่อเขาจะตัดรถแล่นมาพี้อีกเนาะพี่น้อง
บ่ว่าก็แม่นอีหลีเลยลูก
ทางเปื้อน แต่แม่เฒ่านี่บ่ฮู้ดอกว่าทางเปื้อนทางส่ำใดเนาะ เพราะว่าบ่ได้ออกไปไส
บ่ได้ไปทางใด บ่ได้ไปทางใด มีแต่อยู่นี่นี่ลูก ไปก็หมดแล้วพุ้นน่ะ
หากไปในเมืองหรือว่าในจุดสุมนี่จักครั้งซะปีหนึ่ง
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
แต่แก่งกอกก็ไปเทื่อเดียว ไปบางเพื่อเขาผ่าตัดหั่น
<laughs>
ก็เท่าเดี๋ยวนี้ลูกเอ้ย สวรรค์ก็ไปเทื่อหนึ่ง ก็เท่าเดี๋ยวนี้
โอ้
4-5 ปี 6 ปีละ
คำว่าท้าวเดี๋ยวนี้ ไปสวรรค์ก็ท้าวเดี๋ยวนี้ ไปแก่งกอกก็ท้าวเดี๋ยวนี้ คำว่าท้าวก็คือ ไปครั้งหนึ่งแล้วจนฮอดปัจจุบันนี้ แล้วบ่ได้ไปอีกเลย
บ่ได้ไปเลย
ท้าวมื้อนี้
ท้าวมื้อนี้
ภาษาบ้านบ่าวพรก็ยังใช้อยู่คำว่าท้าวมื้อนี้จั่งบ่ได้ไป ไปแต่ 2 ปีขึ้นหลังแล้วจนฮอดท้าวมื้อนี้ เข้าใจบ่พี่น้อง
โดย
หรือว่าจนถึงปัจจุบันนี้หั้นนา
โดย
เป็นว่าซั่นแหละ ภาษาบางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจ คำว่าขมุยก็ยังใช้อยู่บ่แม่เฒ่าทางบ้านเจ้า
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
ขมุยนี่ได้
บ่มี
ขนาดนี่จะใช้อยู่บ่
บ่ ข้อยบ่เคยเห็น ข้อยบ่ได้เคย
เอา สมมุติว่าไม้อันนี้ขนาดส่ำใดยังได้เว้าอยู่บ่ ไม้อันนี้ขนาดน้อยขนาดใหญ่ ได้เว้าอยู่เนาะ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นงงพี่น้องเอ้ย จึงว่าพรก็มาพูดคุยกันนะพี่น้อง บางคำก็อธิบายไปในคลิปเรื่องภาษงภาษาเนาะ ซึ่งว่าพรก็อธิบายไปเรื่อยอยู่ คำว่าขมุยขมิ ยังใช้อยู่บ้านบ่าวพร สมมุติว่าแม่เฒ่าอันนี้ขุดจะหล่อนี่ ลาวขุดบ่ได้นะพี่น้อง ลาวขุดแล้วไปคาฮากไม้ แล้วบ่พอจะหล่อแล้ว แต่ทางบ่าวพรก็ว่า มา มาสิขุดนี่ สิขุดเอง ขมุยอันนี้ก็ขุดบ่ได้นะ
เนาะ
ยังได้ใช้อยู่ หรือว่าขนาดนี้ก็ขุดบ่ได้ซี้เด้
ขุดบ่ได้ เมื่อกี้นี่ก็ลูกไปขุด ขุดมื้อนั้นก็ได้แมงจีรอ 10 โต ลูกว่าบ่เห็นหุง
เอ้า เดี๋ยวสิแกะนมให้แม่เฒ่ากินก่อน ເຊິ່ງແມ່ເຖົ້າໃບກໍບໍ່ໄດ້ໄປຢ້ຽມຢາມເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມັກກິນແລັກຕາຊອຍນະ ແມ່ເຖົ້າໃບ. ແມ່ເຖົ້າ ລອງຊີມເບິ່ງດູ ບໍ່ໄດ້ກິນຈັກເດືອນແລ້ວນົມນີ້.
ບໍ່ເຄີຍກິນໄດ້ລູກ ຫາກະກິນມື້ນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ.
ສະແດງວ່າຫຼາຍເດືອນແລ້ວເນາະ. ມີເງິນຈັ່ງຊື້ ຫຼືວ່າຊ່ວງງານແຈກເນາະ. ງານແຈກຄົນໃນກາງບ້ານນີ້ ເພິ່ນກໍໄດ້ເຂົ້າໄປຮ່ວມງານແຈກ ບາງທີເພິ່ນກໍຊື້ກິນ. ອັນນ້ອຍນັກແລ້ວເພິ່ນຈະໄດ້ກິນເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ກິນນະ.
ເຂົ້າໃຈເພິ່ນຢູ່. ຖ້າໄດ້ນ້ຳສ້າງກໍຄືຊິມີແຮງແຫຼະ ຖ້າຫຼານໄດ້ນ້ຳສ້າງເນາະ.
ມີແຮງແລ້ວລູກເອີຍ ຢ່າແມ່ເຖົ້າບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ.
ເຈົ້າກໍໄດ້ໃຊ້ນຳກັນແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ຍ.
ນີ້ຂ້ອຍຊິເຈາະໃກ້ໆນີ້.
ໂອ້.
ຄືເຈົ້ານີ້ເວລາໄປຕັກນ້ຳກໍລູກໃພ້ບໍ່ໄປຕັກ?
ລູກໃພ້ແຫຼະ.
ໄປຕັກນ້ຳໜອງບໍ່?
ເອີ.
ນ້ຳກິນກະໂຕ່ງນ້ຳຝົນເນາະຍາມນີ້.
ໂດຍ.
ຍາມ ຄຳແມ່ນຍາມແລ້ງກໍໄປຫາຂຸດຕາມສູກ
ຕາມສູກ
ຕາມສູກ ຕາມຮ່ອງ.
ເອີ.
ຫ້ວຍກໍບໍ່ເຖິງຂະໜາດຫ້ວຍ ຫ້ວຍນີ້ມັນຕ້ອງໃຫຍ່ກວ່າ ຫ້ວຍນີ້ມັນຕ້ອງ 3-4 ແມັດ.
ຫ້ວຍປະຊູພຸ້ນແຫຼະ.
ຫ້ວຍນີ້ມັນຕ້ອງ 3-4 ແມັດ 5 ແມັດ. ຄຳວ່າຮ່ອງນີ້ປະມານແມັດໜຶ່ງ ຮ່ອງ. ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນນະກິນນ້ຳຮ່ອງ ນ້ຳຮ່ອງ. ເຊິ່ງກະພອນກໍເຄີຍກິນຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນເວລາໃນກາງໂຄກຫັ້ນນະ ນ້ຳມັນໂຕນຕາດ.
ເອີ.
ແລ້ວມັນເປັນໂສກ ມັນເປັນໂສກ ຫຼືເປັນຮ່ອງ ແລ້ວກໍມັນກໍຈະໃສດອກໃນວັນຫັ້ນນະ.
ເອີ.
ນ້ຳດິນດາກຈະໃສເປັນຂຸ່ນໆ ແລ້ວກໍຕັກເອົາໃນຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ຈິງໆແລ້ວກໍນ້ຳໄຫຼມາແຕ່ເນີນພຸ້ນແຫຼະ ຈັກໄຫຼກວາດໄປທາງໃດມາ.
ຈັກໄຫຼໄປທາງໃດລະ
ໄປຕົງໄປຕອງຂີ້ກະບອກກະບົງຫັ້ນແຫຼະລົງມາ ແລ້ວກໍພາກັນໄປຕັກກິນຕົງນັ້ນ. ກໍເຄີຍກິນຢູ່ ເຄີຍກິນ ເຄີຍກິນ.
ອັນນີ້ກໍກິນ.
ແມ່ເຖົ້າກໍກິນເນາະ.
ໄດ້ນ້ຳສ້າງນີ້ກໍມີແຕ່ຊິຕົ້ມແລ້ວບັດນີ້.
ນ້ຳບາດານຕົ້ມກິນເດີ.
ເອີ ໂດຍລູກ.
ເຂົາວ່ານ້ຳບາດານນີ້ມີທາດເຫຼັກຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ຕົ້ມແລ້ວມັນກໍຈະມີຂາວໆ.
ໂດຍ.
ນ້ຳຝົນກໍບໍ່ຢາກແນະນຳປານໃດເພິ່ນວ່າ.
ຈັກສີດຳ.
ເພາະວ່າສານເຄມີຢູ່ໃນກ້ອນເມກ ມັນໄຫຼມາຈາກ ສົມມຸດວ່າໄຫຼຜ່ານມາຈາກໂຮງງານປ່ອຍຂອງເສຍຂຶ້ນໄປ ເຮົາກິນມັນກະ
ກິນກໍບໍ່ຢາກຄັກ
ກໍບໍ່ປານໃດ.
ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ. ຈະໄປຫາໃໝ່.
ຕົ້ມນະດີທີ່ສຸດ ຖ້າເຮົາຕັກກິນນ້ຳແຖວນີ້ນະ. ນ້ຳແຖວໂສກແຖວຮ່ອງນີ້ ຕົ້ມກິນ ຕົ້ມແລ້ວມັນຊິຂ້າພວກແບັກທີເຣຍ.
ໂດຍ.
ຂ້າພວກ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງ ພວກລູກຍຸງລູກຫຍັງໄປ.
ໂດຍ.
ເປັນໄດ້ແມ່ເຖົ້າ ແຊບໄປ?
ແຊບລູກເອີຍ ແຊບ.
ຈັກປີແລ້ວເຈົ້າເນາະ? 65 ນີ້ບໍ່ຈັກ.
ເຂົາຢາກວ່າຢາກເຂົ້າ 7 ປີລະ.
ເອີ ຢາກເຂົ້າ 70.
ມັນຢາກເຂົ້າ 70 ໄດ້.
ກໍຖືວ່າເຖົ້າແຮງເນາະ.
ເຖົ້າແຮງແລ້ວ.
ເປັນໄດ້ສາຍຕົງສາຍຕາແນມເຫັນຊັດເຈນ.
ບໍ່ຢາກເຫັນແລ້ວ ຢູ່ພຸ້ນບໍ່ຢາກເຫັນຊ້ຳລູກເອີຍ.
ເຮືອນນ້ອງຕຸ້ຍມອງຊັດບໍ່?
ອັນນີ້ກໍເປັນມົວ
ໆ ມົວໆ ສີຟ້າເນາະ.
ເອີ ແລ້ວກໍມັນເຖົ້າແຮງລະ.
ຢູ່ເມືອງຢູ່ນາກໍຄົນບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເນຍ ເບິ່ງຄືໜຸ່ມ. ອັນນີ້ຄົນເຮັດວຽກ ລ້ຽງລູກລ້ຽງຫຼານ ລູກ
ໂອ້ ຍັງເຮັດວຽກຢູ່ເນາະ.
ຍັງເຮັດວຽກ
ຍັງຫຼົກກ້າດຳນາຢູ່.
ຫຼົກກ້າດຳນາໄດ້ລູກເອີຍ.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຄູ່ປີ.
ແຕ່ໄດ້ຍິນເຂົາເວົ້າກໍດີໄປອີກແບບໄດ໋ຍາຍ ເປັນການອອກກຳລັງກາຍນຳ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າໄດ໋. ຖ້າເຮົານັ່ງຢູ່ຊື່ນອນຢູ່ຊື່ກະ
ເມື່ອຍເນາະ.
ກະແຮງເມື່ອຍ ກະຈັກແຫຼະ ອັນນີ້ກະບໍ່ແນ່ໃຈ. <laughs> ທີ່ຈິງຫັ້ນອາຍຸສ່ຳນີ້ແລ້ວຄວນໃຫ້ພັກຜ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ກະບໍ່ແມ່ນຊິວ່ານັ່ງດອກ ແບບຍ່າງໄປຫາຟືນນັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ຍ່າງຫາເກັບຟືນເກັບອີຫຍັງ.
ແຕ່ວ່າວຽກໜັກກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດອີກໄດ໋ ຄົນເຖົ້າກໍໄດ້ ຮ່າງກາຍມັນກໍເລີ່ມອ່ອນແອ.
ບໍ່ໄດ້ແຕ່ເຂົາຜ່າຕັດນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກໜັກໄດ້ລູກ.
ເຈົ້າຜ່າຕັດຊະບໍ່?
ໂດຍ.
ຜ່າຕັດຫຍັງຫັ້ນ?
ເປັນໜິ້ວຖົງບີ.
ໜິ້ວຖົງບີ.
ໂດຍ.
ຜ່າບີອອກແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ບີຕຶງນີ້ບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ມັນເປັນຄື
ໜິ້ວ ໜິ້ວ
ໜິ້ວຫັ້ນ ໜິ້ວຖົງບີ.
ໜິ້ວຢູ່ໃນບີ. ເປັນກ້ອນຂະລ່ອມຄອມແຄມ 10 20 ก้อน 40 ก้อน ກໍແລ້ວແຕ່ບຸກຄົນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈັບແມ່ນບໍ່?
ເອົາ
ເຈັບເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳເລີຍລູກເອີຍ.
ມັນເປັນໜິ້ວແລ້ວມັນຕຶງ
ມັນຕຶງ
ເຈັບແລ້ວມັນໄປບຽດກັບຕັບ. ແລ້ວກໍເຈັບ ແມ່ບໍ່ພອນກໍເປັນຢູ່.
ໂດຍ.
ບີຕຶງນີ້.
ໂດຍ.
ອັນຕະລາຍເນາະ ຖ້າຜ່າຕັດອອກແລ້ວກໍເຮັດວຽກໜັກບໍ່ໄດ້ເດ້.
ໂດຍ.
ຖືວ່າຄົນບໍ່ສົມບູນແບບ ຖ້າບໍ່ມີບີໄດ໋. ເອົາ ໂອເຄ ທາງຍາຍ ບັດນີ້ທາງບ່າວພອນກໍຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບແລ້ວເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າມື້ໜ້າມື້ໃນກໍຊິໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງຕຸ້ຍຄືເກົ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໃຫ້ເຈົ້າຮັ່ງເຈົ້າມີເດີ ລູກເອີຍ.
ສາທຸ.
ຢ່າໃຫ້ເຈັບ ຢ່າໃຫ້ໄຂ້ ຢ່າໃຫ້ເຈົ້າຮັ່ງເຈົ້າມີ ໃຫ້ເປັນເສດຖີຈ່າຍເງິນ ໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີລູກເອີຍ.
ສາທຸ ຂໍໃຫ້ສົມພອນປາກເນາະ. ໄປກ່ອນຍາຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີລູກ.
ໄປກ່ອນ.